คำเตือนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้แนะนำในการลงทุนนะครับ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาให้ดีก่อนนะครับ คลิปนี้ไว้สำหรับอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโลกคริปโตเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารสำคัญสำคัญเกี่ยวกับเจ้าตัวคริปโตที่น่าสนใจณตอนนี้นะครับ Luna Classic นะครับพุ่ง to the moon ไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้กลับตัวมารับแล้วนะครับทุกคนใครที่ตกรถหรือยังไม่ได้ช้อนก็มาถึงแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เอ ไอ นะครับ เอ ไอ เจ้าอัจฉริยะนะครับ ได้ทำการอัปเดตว่านี่คือ หก เหรียญที่น่าลงทุนณตอนนี้นะครับ รวมถึงชิบะอินุครับ ยังมีคนกล่าวอยู่ว่าสิ้นปีนี้เขาจะพุ่งไปถึง ศูนย์จุดศูนย์สอง ตัว หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวกันเลยดีกว่านะครับ ข่าวแรกเรามาดูตัวเจ้าคริปโตบับเบิลกันก่อนนะครับ วันนี้ไม่ต้องห่วงครับ สีสันสวยงาม แดงแดง แดงแป๊ดกันทุกตัวเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าใครจะไม่แดงนะครับ ก็มี ดี วาย ดี เอ็กซ์ เนาะที่เขียวมาอยู่เจ้าเดียวเลยนะครับ ก็เขาบวกไป ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีกาว่านะครับที่บวกมา สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชิบะอินุครับ หนักหน่วงเหมือนลงเหมือนโดดลงเหี่ยวเลยนะครับ ก็จุดต่ำสุดของเขาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ตัว เจ็ดร้อยแปดสิบแปด และจุดสูงสุดของเขาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ตัว แปดร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับ อันดับของเขาก็ร่วงมา หนึ่ง อันดับนะครับ ตอนนี้อยู่ที่อันดับที่ สิบเจ็ด นั่นเองครับ Luna Classic ครับ ถึงแม้เมื่อวานจะบวกหนักบวกโหดไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ก็ร่วงลงมาแล้วนะครับ วันนี้ร่วงลงมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าครึ่งต่อครึ่งนะครับ แต่ก็ไม่หลุดลงไปยังจุดเดิมนะครับ เป็นจุดที่น่าสังเกตว่า เฮ้ย เขาจะ to the moon จริงหรือเปล่า หรือว่าเขามีการกลับตัวแน่ๆในเวลาอันใกล้นี้นะครับ นี่เป็นรถด่วนขบวนสุดท้ายหรือเปล่า เพื่อนๆก็รออัปเดตเกี่ยวกับเจ้าตัวราคาของ Luna Classic กันต่อไปนะครับ ราคาต่ำสุดของเขานะครับ ณ ตอนนี้นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว เก้าร้อยแปด นั่นเองครับ จุดสูงสุดของเขาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม ตัว หนึ่งร้อยสิบสี่ นั่นเองครับ อันดับจากตอนแรกเขาโดดไปถึงอันดับที่ เจ็ดสิบเอ็ด เลยนะ ตอนนี้เขาล่วงลงมาแล้วนะครับ ล่วงลงมา ห้า อันดับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่อันดับที่ เจ็ดสิบหก นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัว Bitcoin Halving นะครับ เขาดาว สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตอนนี้เหลือเวลาอีก สาม มร้อยยี่สิบหก วันนะครับ กับอีก สิบ ชั่วโมง เหลือบล็อกอีกทั้งหมด สี่หมื่นเจ็ดพันสิบ บล็อกนะครับ ราคาของ Bitcoin นะครับ วันนี้ก็ร่วงลงมาเลข แปด นำหน้าแล้วนะครับ อยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทต่อหนึ่ง Bitcoin นะครับ เรามาดูข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับ มาดูกันนะครับ ถ้ามีเงิน หนึ่งหมื่น บาท แล้วเจ้าตัว Chat GPT จะแนะนำให้ลงทุนคริปโตหรือว่าให้ซื้อคริปโตตัวไหนเก็บไว้บ้างนะครับ คำเตือนนะครับ นี่ไม่ใช่การแนะนำนะครับ ผมมาอ่านข่าวเฉยๆนะครับ ก็ดูเป็นแนวทางแล้วกันเนาะ ทุกอย่างควรศึกษาให้ดีก่อนนะครับ ซึ่งเขาไปถามเจ้าตัว Chat GPT ใช่ไหม ยุคนี้สมัยนี้ไม่รู้อะไรหรือไม่ทราบอะไรให้ถามเจ้า เอ ไอ Chat GPT นะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะโอเคหรือเปล่านะ คนไปถามแล้วมันจะได้คำตอบอย่างที่เขาตั้งใจหรือเปล่า ก็หนีไม่พ้นนะครับ เรื่องคริปโตหรือการลงทุนต่างๆครับ เขาก็ไปถามเจ้าตัว Chat GPT นะครับ เขาก็ถามว่าถ้ามีเงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยจะซื้อเจ้าตัวคริปโตเหรียญใดดี เจ้าตัว Chat GPT เขาก็บอกว่าเฮ้ยผมนี่นะมีเจ้า หก เหรียญที่น่าซื้อนะครับ แต่เขาก็ทิ้งท้ายไว้ว่านี่ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับ ควรศึกษาด้วยตัวเองให้ดีและรับความเสี่ยงกันเองนะ Chat GPT แม่งตอบเหมือนคนเลยเว้ยก็ Chat GPT เขาก็แนะนำมาทั้งหมด หก เหรียญ ก็จะมี Bitcoin Ethereum บี เอ็น บี Cardano Ripple อ่า Chainlink เนาะ ก็คือเหรียญ Link นั่นเอง แล้วก็ Litecoin แล้วก็ Stellar นะครับ หรือ เอ็กซ์ แอล เอ็ม นี่ก็คือเขาไปถามมาจริงๆเลยนะ เป็นภาษาไทยด้วยนะเขาถามอะ ก็ ก็ยังว่าแหละเขาก็อธิบายมาด้วยเรื่อยๆนะ แล้วเขาก็ถามต่อว่า เฮ้ย มีเงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยจะจัดสรรพอร์ตยังไงดี เจ้าตัว Chat GPT ก็บอกว่า เฮ้ย คุณก็ซื้อ Bitcoin สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิ แล้วก็ซื้อ Ethereum อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บี เอ็น บี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Cardano อีก สิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึง Solana อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Link อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนกระจายความเสี่ยงนะ และยังไม่พอนะ เจ้าตัว Chat GPT เนี่ยมันจัดเรทให้ด้วยว่า เฮ้ย เหรียญไหนมันอยู่ที่ความเสี่ยงสูงนะ เปอร์เซ็นต์เจ๊งอะเยอะ อ่า เหรียญไหนแบบ เออ พอลู่ๆดอนๆบ้างก็คือระดับกลางนะ ต่อมาก็จะเป็นเหรียญที่แบบความเสี่ยงต่ำก็คือเปอร์เซ็นต์การคาดเคลื่อนของราคามีน้อย ก็ความเสี่ยงสูงนะครับ ก็จะมีพวก Cardano Solana Polygon VeChain นะ อันนี้ความเสี่ยงสูงนะครับ ความเสี่ยงแบบกลางๆ ก็คือแบบสวิงขึ้นสวิงลงบ้างเงี้ย ก็จะมี Ethereum บี เอ็น บี Chainlink เนาะ แล้วก็ Litecoin รวมถึงความเสี่ยงต่ำก็จะมีตัว Bitcoin ก็คือแทบจะไม่สวิง หรือว่าถ้าพุ่งก็พุ่งแรงเลยนะครับ Ripple นะครับ แล้วก็ Stellar แล้วก็เหรียญ ยู เอส ดี ซี นะครับ หรือเหรียญ Stable Coin นั่นเอง เขาก็แทบจะไม่กระดิกไปไหนเลย อืม นอกจากจะหลุดเพกนะ เนี่ยครับ Chat GPT เขาก็จัดสรรปันส่วนมาให้ตามนี้เลยนะครับ เนี่ย ตรงนี้เลยนะครับ ผู้เขียนเขาก็บอกว่า เฮ้ย ดีนะที่ไม่แนะนำ Luna ถ้าแนะนำ Luna แล้วก็เฮ้ยราคาอาจจะพุ่งมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะวงเล็บ อันนี้คือเขาทำเล่นๆนะครับ ก็อย่าเพิ่งเชื่อนะครับ อย่าเพิ่งไปเชื่อข่าวนะครับ ก็ให้ศึกษาเองจะดีที่สุดและตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะครับ ผมไม่ได้แนะนำในการลงทุนนะเอต่อมาเรามาดูชิบะดีกว่า วันนี้นะครับชิบะ burn เขา burn ไปถึง ห้า ล้านชิบะนะครับ ก็ลดลงมาจากเมื่อวานถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ก็มีธุรกรรมใหญ่ๆ เล็กๆน้อยๆเนาะแค่ สาม ล้าน หนึ่ง ล้าน แล้วก็หนึ่งล้านสองแสนนะครับ ก็จะมีเจ้าหลักๆอยู่แล้วก็คือจะเป็นเจ้าตัว Base Token เนาะที่มา burn นะครับ ก็จำเลขท้ายกระเป๋าก็รู้แล้วว่าใคร <laughs> นอกจากจะมีแบบเจ้าใหญ่ๆ แบบแจ็คพอตมาหลักร้อยล้าน หลักพันล้านเนี่ยครับที่มา burn นะครับ Total Supply ของเจ้าตัวชิบะอินุนะครับยังคงอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบเก้า ล้านล้านเหรียญชิบะอินุอยู่ดี ถือว่ายังเยอะอยู่ดีนะครับ ถึงแม้จะ burn ไปถึง สี่ร้อยสิบ ล้านล้านเหรียญแล้วก็ตามนะครับ ก็ยังเหลืออีกเยอะนะครับ หวังว่าชิบะเรียมคงมาในเร็วๆวันนี้ และก็เจ้าตัว Metaverse ก็น่าจะใกล้จะเปิดตัวเต็มที่นะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวต่อมาดีกว่า เขาบอกว่าราคาชิบะอินุอ่ะจะไปถึงเท่าไหร่ในปี สองพันยี่สิบสาม นะ อันนี้เป็นอีกเจ้าหนึ่งนะครับ อัปเดตเมื่อวันที่ ห้า นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ดีกว่า มีบริษัทที่ชื่อว่า Jingjering นะครับ เป็นตัวชี้วัด On Chain นะครับ ทางบริษัทนะครับได้ทำนายราคานะครับว่าชิบะอินุสามารถลบศูนย์ได้ถึง ห้า ตัวในไตรมาสที่ สี่ ปี สองพันยี่สิบสาม หรือว่าสิ้นปีนี้เองนะครับ เขาบอกว่าราคาจะพุ่งไปถึง ศูนย์จุดศูนย์สอง ตัว หนึ่งหมื่นสามร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์เลยทีเดียว ชิบะอินุนะครับต้องพุ่งไปถึงหลักแสนล้านไม่หลักแสนเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ถึงจะพุ่งได้ถึงราคาตามเป้าที่เขา predict ไว้นะครับ เขาบอกว่าการคาดการณ์ประมาณนี้นะครับ เทียบเทียบกับอันอื่นภายในสิ้นปีเขาถือว่าเจ้าอื่นบวกน้อยกว่านะครับ แล้วเขาก็ให้ระมัดระวังไว้ด้วยนะครับว่าทาง Chainlink เขาจะออกมา prediction อย่างนี้ก็ตามหรือคาดการณ์ราคาเจ้าตัวชิบะอินุว่ามันจะพุ่งไปเยอะขนาดนั้นจนราคาไปถึง ศูนย์จุดศูนย์สอง ตัว หนึ่ง ดอลลาร์ก็ตามนะครับ แต่ก็ให้ระมัดระวังไว้ว่าปีนี้มันเป็นขาลง แต่ยังไม่พุ่งมันยังไม่กลับตัวเป็นขาขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็อย่าเพิ่งไป all in บนชิบะอินุเลย อันนี้คือเขาเป็นคนระบุเองนะครับว่าให้ระมัดระวังนะครับในปีนี้ก่อนที่จะ all in ชิบะอินุนะครับ โอกาสติดลบหรือกลายเป็นศูนย์ได้สูงนะครับ ยังไงก็ตามครับก็ข่าวทั้งหมดทั้งมวลเกี่ยวกับการคาดการณ์ราคาก็อย่าเพิ่งเชื่อนะครับ ให้ฟังหูไว้หูเนาะแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมอีกทีนะครับ ต่อมาเป็นข่าวชิบะอินุอีกแล้วนะครับ ก็ชิบะอินุเขาก็มีคนออกมากล่าวเยอะเนาะว่าถ้าชิบะเลียมเปิดนะก็จะลบศูนย์ได้ สอง ตัว สาม ตัว สี่ ตัว ห้า ตัว ถึงบางคนต้องบอกว่า หนึ่ง ถึง หนึ่ง เซนเลยนะ แล้วก็ถึง หนึ่ง ดอลลาร์ก็มี เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เมื่อปี สองพันยี่สิบ เนาะอ่าปี สองพันยี่สิบ ชิบะอินุเขามีเลขศูนย์นำหน้าแบบเยอะมากๆเลยนะทุกคนดูดิ เยอะจัดอะเออกี่ตัววะเนี่ยหนึ่ง หก เก้า เก้า ตัว แล้วพอมาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดีดมาเหลือศูนย์ สาม ตัวอย่างเงี้ย ซึ่งโอ้โห บวกมาราคาแบบโดดขึ้นมามากถึง หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่น กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ก็ถือว่าเยอะมากๆ แต่ทางที่เขาทางเจ้านี้เนาะ เจ้านี้ไม่รู้ว่าใครนะครับ ที่ว่าคาดการณ์นะครับ เขาบอกว่าทางดาราศาสตร์นะ เอาละเฮ้ย ดาราศาสตร์ดวงเดิงอะไรก็ก็มาแล้วเฮ้ยนะครับ เขาบอกว่าคาดการณ์ว่าชิบะอินุควรเพิ่มมูลค่าได้แล้วนะครับ เมื่อในสิ้นปีนี้ถึงรอบของมันละ ถึงรอบที่ราคาจะพุ่งละ เขาบอกว่าจะเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ ถึงจะแตะราคาที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์ ซึ่งเป็นราคาที่บอกได้เลยว่ายากมากๆนะครับ ในปีนี้แต่ก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะครับคิดวิเคราะห์กันให้ดีๆนะครับ การที่เจ้าเหรียญชิบะอินุนั้นจะพุ่งไปถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์ หรือว่า หนึ่ง เซนนั้นต้องมีการ burn เจ้าตัวชิบะเป็นมหาศาลนะ เป็นมหาศาลแล้วไม่พอต้องมีการใช้งานอย่างเยอะเลยก็คือจาก ห้าร้อย ล้านล้านเหรียญน่ะต้องเหลือประมาณสักหลักร้อยล้านเงี้ยมันถึงจะพุ่งได้ขนาดนั้นจริงๆนะครับ ต้องเผาเยอะจริงๆนะครับ มันจะยากเนาะ แต่ก็อาจจะเป็นไปได้ทุกอย่างนะครับ ทุกทฤษฎีนะ เป็นไปได้หมดนะครับ ก็บอกว่าต้องได้รับสนับสนุนจากตลาดในวงกว้างก็คือตลาดให้ความสนใจในเจ้าตัวเหรียญชิบะอย่างมหาศาลนะครับ ก็อืมนะ ยากอยู่นะ ก็อย่างที่บอกครับเจ้าตัวชิบะเลียมแต่ขาย layer สองเนี่ยต้องมาละ คุณไซโตชิคุณจะอมอยู่นั้นไม่ได้ละ คุณต้องปล่อยของละ Luna Classic เขาก็ปล่อยของแล้วนะ เขาจะ repeg แล้วนะ แล้วก็มีชิบะเมตาเวิร์สด้วยอีกตัวหนึ่งที่ต้องมา ถ้าไม่มาก็ชิบะไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ยากนะครับ บอกตามตรงเลยนะ ถือว่ายากมากๆนะครับ แต่ก็ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้หมดครับ เพราะว่าน้องแกเคยทำลายสถิติมาแล้วบวกทีเดียว หนึ่ง ล้านกว่าเปอร์เซ็นต์ ก็หวังว่าปีนี้น่าจะเห็นแบบสูตรพิสดารหรือว่า ปาฏิหาริย์ของ ชิบะเลียมอีกครั้งที่จะพุ่งโดดมาถึง หนึ่ง เซน หนึ่ง ดอลลาร์ในเร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตเจ้าตัว Luna Burn Tracker กันดีกว่านะครับ ตอนนี้ Total Burn อยู่ที่ หกสิบสองจุดห้า billion แล้วนะครับ แล้วก็ เจ้าตัว Burn Tag Burn ไปถึง ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสาม billion แล้วนะครับ ตัว Burn Wallet หรือการโยนเหรียญ Luna เข้าไปสู่กระเป๋าที่ตายแล้วมากถึง ส สี่สิบเอ็ดจุดสามเจ็ด billion นะครับ เฉลี่ยแล้วใน หนึ่ง วันสามารถเผาไปถึง สามร้อยเจ็ดสิบห้า ล้าน Luna Classic กันเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่ามีการเผาอย่างต่อเนื่องและทุกๆวันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ใน หนึ่ง วันเขาสามารถเผาไปมากเท่าไหร่นะครับ ในวันที่ สี่ นะครับเขาเผาไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ล้าน LUNC เลยนะครับ แล้วก็ในวันที่ ห้า นะครับ เขาเผาไปมากถึง หนึ่งร้อยสิบห้า ล้าน LUNC เลยทีเดียว แต่มีข้อสงสัยอยู่อย่างหนึ่งคือ ตอนนี้ตัว ยู เอส ที ซี นะครับ มีการ re-mint mint ขึ้นมาอีก ห้าหมื่น นะ ไม่รู้ว่าตัวนี้มันมาจากไหนนะครับ หรือเป็นแค่การที่เขา mint ออกมา test หรือเปล่า มิ้นออกมาทดสอบหรือเปล่าว่า repeg แล้วลองมิ้นดูหรือว่าลองเช็คดูนะครับ เดี๋ยวเราอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเขามิ้นมาเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดู staking ใกล้สู่ หนึ่ง trillion เต็มที่แล้วนะครับ ก็อยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ล้าน Luna E นะครับ UNC นั่นเองนะครับ แล้วก็ ratio นะครับอยู่ที่ สิบสี่จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มีการย่อลงมาเล็กน้อยนะ ก็ stake กลับนั่นเองครับ โอเคครับ น่าจะมีคนถอนไปทำกำไรนะ ผมดูทรงนะ จากที่กราฟเขาอยู่ดีดีดพรวดขึ้นไปก็มีคนอยากทำกำไรนั่นเองนะครับ การที่เขาพุ่งไปถึง สามสิบหก ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรามาดูเหตุผลกันว่าเกิดจากอะไรนะครับ ที่แน่ๆนะครับ ที่เขาพุ่งมาแรงแซงทางโค้ง ก็หนีไม่พ้นข่าวของการอัปเกรดเจ้าตัว Testnet วี สองจุดหนึ่งจุดศูนย์ ที่บอกว่า Layer วัน Joy Task Force นะครับ จะเข้ามาดำเนินการอัปเดตเจ้าตัว Mainnet เวอร์ชัน สองจุดหนึ่งจุดศูนย์ ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่จะถึงนี้ ทุกคนก็เขาเรียกว่าอะไร ให้ความหวังเนาะ ให้ความหวังว่าจะกลับสู่ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐนั่นเองครับ แล้วก็ข้อเสนอเกี่ยวกับ Cosmos นะครับ และ Luna สองจุดศูนย์ การอัปเกรด Mainnet เป็น วี สองจุดหนึ่งจุดศูนย์ เช่นกันครับ แล้วจะมีการเริ่มลงคะแนนโหวตเนาะ ลงโหวตใน Proposal ในวันที่ เจ็ด มิถุนาที่จะถึงนี้นะครับ ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็น่าจะถึงแล้วครับ ก็ถึงวันที่ เจ็ด แล้วแหละ เดี๋ยวก็จะได้โหวตกันละ โอเคนะครับ อันนี้จะนำเจ้าตัว Luna Classic ครับ กลับไปสู่ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับ การทดสอบ Repeg ด้วยนะ ทดสอบถ้ามันผ่านไปด้วยด้วยดี เพื่อนๆคิดดูว่าเจ้าตัว ยู เอส ที ซี มันจะพุ่งแรงขนาดไหน ก็อีกในหนึ่งก็คือตัว เอ ไอ Chain ของคุณเอ็ดเวิร์ดคิมนะครับ ที่ทำให้ผู้คนเชื่อมั่นในราคาของเจ้าตัว LUNC นะครับ ที่ทำให้พุ่งไปถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ดู volume เขาสิ volume LUNC พุ่งไปถึง สี่ ร้อย สิบหก ล้าน ดอลลาร์ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ เยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็แรงเขาก็พุ่งไปถึง เจ็ดสิบ เลยผมว่ามาแรงแซงทางโค้งมากๆนะครับ เป็นการพุ่งเยอะที่สุดนับตั้งแต่เดือนกันยา สองพันยี่สิบสอง หรือปีที่แล้วนั่นเองครับ ก็น้องเขาไม่ได้บวกขึ้นมานานละ ขอบวกบ้างแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูข่าวในทวิตกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขอเอาข่าวเก่าๆมาเล่ากันแล้วกันเนาะ นี่ข่าวมีไม่ค่อยเยอะนะครับ พูดกันตามตรงเลยกัน ก็ LUNC ครับ นี่คุณ Bitcoin Music นะ เขาบอกว่า เฮ้ย shooting อ่า LUNC shooting up for ศูนย์จุดสามเจ็ด นะครับ ก็ตีว่า สิบ บาทนั่นเอง ถ้า สิบ บาทนี่คนไทยเป็น อื้อหือ มาเศรษฐีกันเพียบเลยนะ อ่ะ เตรียมพร้อมแต่งตัวใส่ชุด ลุย <laughs> ก็โอเค ขอให้เป็นไปตามที่โพสต์แล้วกันเนาะครับผม ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูอีกเจ้าหนึ่งดีกว่า อันนี้เป็นการอัปเดต Proposal หนึ่งหนึ่งห้าสี่แปด นั่นเองครับ ดูเหมือนว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่บอกว่าให้ ยู เอส ที ซี นั้นสามารถทดสอบการ repeg เนาะ เนี่ยแหละครับ นี่เป็นการโหวตของชุมชน และดูเว้ยเลยทีเดียว เขียวมาแต่ไกล ก็คือเขาโหวตให้ yes นะครับ มากถึง สิบเก้าจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มี ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มีแหลมมาหน่อยหนึ่งเป็น No Vito นะ บอกไว้ก่อน แทบไม่เห็นเลยนะครับ ว่าสีแดง สีเขียว สีส้มเนี่ยมีตรงไหนนะ แล้วก็มีเทรนเนาะ เทรนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เฉยๆ แต่ว่า ให้ผ่านเนี่ยเยอะมาก ก็ถือว่าผ่านเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็จะจบการโหวตอีก สาม วัน ก็คือวันที่เก้านะ อืม น่าจะวันที่เก้านะครับ โอเค อ่า วันนี้ก็มีอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ ข่าววันนี้ก็ถือว่าข่าวไม่เยอะเท่าไหร่นะ เราจะเป็นข่าวอัปเดตอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดคุยอ่านข่าวให้ฟังนั้นไม่ได้แนะนำในการลงทุนนะครับ ให้ไปศึกษาต่อคิดวิเคราะห์ต่อนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน WiSCARE นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ